สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พิมพ์นำ
ก็ลองคลิปขึ้นมาตัดข้างบนนะคะ
ทาวน์โฮม
ตอนนี้
ในเมืองเชียงใหม่นะคะ
ตามดูเลย
เป็นทำเลที่มีอนาคตทำเลค้าขายนะคะ ด้านหน้านี่คือตลาดนัดนะคะ มีเซเว่นอีเลฟเว่น มีบิ๊กซีร้านขายยาร้านกาแฟนะคะ ร้านอาหารเป็นแหล่งชุมชนค่ะ อยู่หลังอบจ.เชียงใหม่นะคะ สำหรับใครที่มองหา ทาวน์โฮมหรือว่าอยากจะสร้างทรัพย์สินตรงนี้นะคะ ด้านหน้านี่กว้าง 5.5 เมตร จอดรถได้ 2 คันค่ะ ข้างในนะคะ ทาวน์โฮมทำเลในเมืองค่ะ สามารถที่จะทำเป็นร้านเสริมสวย ร้านอาหารเบเกอรี่ ร้านคุกกี้ หรือจะทำเป็น Airbnb ก็ได้นะคะสำหรับหลังนี้ค่ะ พื้นที่ประมาณ 23 ตารางวา หน้ากว้าง 5.5 เมตรนะคะ ลึกประมาณ 17 เมตรค่ะ อยู่ในโครงการที่ อนาคตแถวนี้นะคะ จะสร้างคอนโดอีกประมาณ 7 แท่งด้วยกันนะคะ วันนี้ค่ะ พิมพ์นำทาวน์โฮมทำเลดีมีอนาคตนะคะ ด้านหน้ามีเซเว่นอีเลฟเว่นมีบิ๊กซี มีร้านขายยา ร้านกาแฟ มีทุกอย่างเลยนะคะ อยู่ใกล้กับ ปั๊มน้ำมันอยู่หลังอบจ.เชียงใหม่ สนามกอล์ฟลานา วัดเจ็ดยอด โรงพยาบาลลานา โลตัสคำเที่ยง มหาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เมย่า แล้วก็มหาลัยเชียงใหม่นะคะ มุมนี้ด้านบนค่ะ สามารถทำ Airbnb ได้นะคะ 2 ห้องนอนใหญ่ค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เซตไว้ให้หมดเลยนะคะ ราคาจาก 3.5 ล้านนะคะ ถ้าดูคลิปนี้วิดีโอนี้แล้วก็ทักไลน์พิมพ์ขวัญเข้ามา จะได้โปรโมชั่นลดเหลือราคาที่ 3 ล้านบาทนะ เหลือไม่กี่หลังสุดท้ายแล้วนะคะ ทำเลดีขนาดนี้ค่ะ ต้องบอกว่าหาไม่ได้ง่ายจริงๆนะคะ อยู่ในโครงการขนาดใหญ่ ซึ่งอนาคตนะคะ กำลังจะเปิดสร้างคอนโด อีก 7 แท่งนะคะ สามารถที่จะทำเป็นร้านอาหาร สามารถที่จะทำเป็นร้านกาแฟ และปล่อยให้เช่าก็สามารถทำได้นะคะ ทาวน์โฮมในเมืองค่ะ กว้าง 5.5 เมตร ลึก 17 เมตรนะคะ 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ สามารถที่จะทำกิจการปล่อยเช่าพักอยู่อาศัยทำได้หมดเลยนะคะ สำหรับท่านผู้ชมนะคะ ชื่นชอบบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ พิมพ์ขวัญและทีมงานนางฟ้าเรามีกันหลายทำเลนะคะ สามารถที่จะสแกน QR code เข้ามาสอบถาม อยากได้บ้าน บ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม หรือว่าอยากทำธุรกิจนะคะ เป็นที่ดินทำเลดีๆสวยๆ เราก็มีเยอะนะคะ สามารถที่จะสแกนสอบถามติดต่อทีมงานเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับ ทาวน์โฮมหลังนี้ค่ะทุกคน พิมพ์ขวัญต้องบอกว่าเหลือไม่กี่ห้องแล้วนะคะ ห้องชุดนี้ค่ะ และมุมด้านหน้าค่ะทุกคน มุมด้านหน้านะคะ มองเห็นวิวพระธาตุดอยสุเทพ แล้วก็วิวภูเขาชัดเจนมากเลยนะคะ เป็นวิวดีที่สุด และทำเลดีที่สุดที่เรามีอยู่ตอนนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยค่ะ เต็นท์สีแดงๆนี่คือตลาดนัดมีทุกวันพุธนะคะ จะมีชาวบ้านมีผู้คนมาค้าขาย คนเดินซื้อของเต็มไปหมดเลยนะคะ และที่สำคัญ ห้องนี้เป็นด้านข้าง มีระเบียงด้านข้างให้ด้วย และมีทางเดินนะคะ มีความเป็นส่วนตัวไม่อึดอัด และที่สำคัญนะคะ เป็นทำเลค้าขาย สามารถที่จะทำค้าขายอะไรก็ได้ หรือปล่อยให้คนเช่าทำ Airbnb ก็สามารถทำได้นะคะ ฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ สนใจบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้พิมพ์ขวัญและทีมงานนางฟ้าพารีวิวบ้านด้วยนะคะ หรือถ้าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ บ้านที่ดิน คอนโด อสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ สแกนไลน์ QR Code เบอร์ติดต่อได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับท่านผู้ชมค่ะที่สนใจ ทาวน์โฮมนะคะ สามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือขอรายละเอียดพิมพ์ขวัญได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะ พารีวิวให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่า อีกหนึ่งทาวน์โฮมที่มีความสวยงามสำหรับราคานะคะจาก 3.5 ล้านนะคะ เหลือไม่กี่หลังนะคะ ลดให้พร้อมเฟอร์นิเจอร์เลยหลังนี้นะคะ 3 ล้านถ้วนเท่านั้นเองนะคะ ต้องบอกว่าจากคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ